ตัวนี้คือเราใช้กะเพรา
ใช่ครับกะเพราที่ทอดเราใช้โรยหน้าข้างบนอีกทีหนึ่งครับ
ที่ทอดก็มาโรย อืมค่ะ
นี่ตกแต่งแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อืมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูนี้ โอเค
ผัดเผ็ด
น่าทานมากเลย
ฮะผัดเผ็ดปลาดุกกรอบครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบอืมค่ะ เดี๋ยวอ่าเราไปนั่งคุยในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการที่นี่ดีกว่าสวนนกรีสอร์ท
ได้ครับ ได้ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าโอเคต่อเลยค่ะ
ได้ครับโอเคครับ ครับ
อ่าค่ะหลังจากที่เราได้ดูขั้นตอนการทำแล้วแล้วก็ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วรสชาติอร่อยมากนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็นิ่มอยากจะถามคุณปั๊มอะค่ะในส่วนของการบริหารจัดการที่นี่อะค่ะที่สวนนกรีสอร์ทแห่งนี้
ครับคือต้องเรียนว่าที่นี่ฮะที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคือเราทำเป็นแบบครอบครัวแต่เราอิง ทางสมาคมโรงแรมซะส่วนใหญ่คือ การจะทำโรงแรมหรือทำรีสอร์ทเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะคิดอยากจะทำคุณก็ทำได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณต้องศึกษาพอสมควรการจะแบ่งโรงแรมเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวเนี่ยพวกนี้เขามี มีรูปแบบของเขา นะฮะการบริการจะต้องเป็นอย่างไรอย่างของเราเนี่ยฮะ เราจะมี คือต้องบอกที่นี่ไม่มีเบอร์พื้นฐานเราจะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับที่นี่ไม่มีเบอร์พื้นฐานเป็นโทรศัพท์มือถือลูกค้าจะสามารถสั่งโทรมาจอง
อืม
ห้องพักได้ผ่านโทรศัพท์มือถือหรืออีกช่องทางหนึ่งคือทีทางที่ เว็บไซต์ของเราซึ่งตอนนี้เราเว็บไซต์ของเราเนี่ยใช้อิงใน Facebook หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับไม่ได้มีเว็บไซต์เป็นเคยมีแต่ตอนนี้เราไม่ได้มีแล้วฮะเราใช้
ค่ะ
Facebook อิงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามารถจองผ่าน Facebook สวนนกรีสอร์ทได้เลย
อืม
นะครับ ก็พอลูกค้ามาถึงเราก็จะมี reception ต้อนรับ นะครับ
ค่ะ
โดยพาแนะนำผู้ผู้ค้าเข้าไปลงทะเบียน นะที่นี่เราจะต่างที่อื่นที่ว่า ลูกค้าไม่จำเป็นต้องกรอกใบลงทะเบียนก็ได้
อืม
นะครับแค่
ค่ะ
ขอแค่ลายเซ็น ที่ต่างคือเราจะขอแค่บัตรประชาชนเพื่อจะถ่าย
อืม ค่ะ
ที่ถ่ายที่นี่บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมต้องเอาบัตรประชาชนไปถ่าย บัตรประชาชนเนี่ยของท่านจะมีรายละเอียดที่เราต้องการครบอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมค่ะ
คือท่านไม่ต้องมาเสียเวลายืนกรอกให้เรา
ค่ะ
ใช่ไหมครับขอแค่ลายเซ็นบัตรประชาชนเราจะถ่ายบัตรประชาชนแล้วเราจะไปกรอกให้ท่านเองภายหลัง เนี่ยครับนี่คือข้อสะดวกของตรงนี้คือเป็นการสะดวกในการ
อืม
ทำลูกค้าเข้ามาไม่ต้องเสียเวลายืนเช็คอินนาน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จะ ฟีดไปทางที่ตามห้องพักที่ลูกค้าโทรมาจองไว้หรือว่าตามที่ลูกค้าต้องการเราต้องการห้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
อย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้ที่นี่ช่วงไหนที่ลูกค้า เยอะมากเลย
ก็จะเป็นช่วงเทศกาลครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ก็ดี
อืมค่ะ
ของบุรีรัมย์เนี่ยเราจะมีเทศกาลขึ้นเขาพนมรุ้งช่วงเดือนเมษานะครับช่วง
อืมค่ะ
อาทิตย์แรกของเมษาช่วงนี้เราก็จะเต็ม นะครับแต่ที่ลูกค้าหลักๆของเราจริงๆคือจะเป็นพวกกลุ่มของชาวต่างชาติชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมาพักของรีสอร์ทเราในช่วงหน้าหนาว มาอยู่ทีเป็นเดือนเลยครับ
อืม
บางทีก็มาเช่าเป็นเดือนเลยไม่ได้มาอยู่วันสองวันเนี่ยครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มชาวต่างชาติที่มาอยู่บุรีรัมย์ที่มีครอบครัวที่นี่ บางทีเขาก็ไม่ได้ไปพักที่บ้านภรรยาเขาเขาก็จะมาพักที่รีสอร์ทเรา ครับ
อืม
พออยู่ช่วงมันเดือนกว่าเขาก็กลับไปประเทศเขาอย่างเงี้ยครับ คือก็แค่เป็นถึงโฮมสเตย์ไปในตัวของเรา
ก็ อืมค่ะก็มีลูกค้าตลอดทั้งปี
ใช่ครับ ลูกค้าอีกหลักลูกค้าที่สำคัญอีกหลักนึงก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ผมบอกว่าที่เรามีอบรมสัมมนาด้วย
อืม ค่ะ
ทางจะเป็นการอบรมสัมมนาก็จะมีการติดต่อประสานกับทางราชการ นะเข้ามาใช้ที่ของเรา
อืม
แล้วก็มีการอบรมลูกเสือตามโรงโรงเรียนช่วงนี้ช่วงเป็นเทศกาลลูกเสือคือช่วง พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเป็นช่วงเปิดภาคเรียนที่สองของนักเรียนเขาก็จะมาใช้ลูกเอาลูกเด็กนักเรียนมาเข้าค่ายที่เรา
ค่ะ อืม
ครับเพื่อเป็น เสริมสร้างความรู้ตามหลักสูตรของเขา
แล้วอย่างที่นี่ดูแลกันยังไงคะเนี่ยเนื้อที่กว้างไหมคะเนี่ย
เนื้อที่ใช้สอยของรีสอร์ทจริงๆครับอยู่ที่สามสิบเก้าไร่ นะครับ
อืม
ตรงนี้เราก็ดูแล โดยใช้มีเป็นคนสวนนะคนสวน
ค่ะ
มีพนักงาน ต้อนรับพนักงานโรงแรมแบ่งเป็น แบ่งเป็นหน้าที่หน้าที่ไปเราจะไม่เอาคนในนี้มาทำหน้าที่ปนกัน
อื
นะฮะเพื่อการบริหารจัดการ
มค่ะ
ที่ดีครับ
ค่ะ แล้วในในส่วนเนี้ยค่ะที่ดูแลกันเนี่ยคือ จำนวนคนนี่เยอะมากไหมคะ
ประมาณ ต้องเรียนว่าที่ผมบอกว่าที่เราใช้เป็นแรงงานคนพื้นที่ครับ บางช่วงจะเห็นว่าที่นี่พนักงานไม่ถึงสิบคน
อืม
บางช่วงเราจะมีเป็นถึงสามสิบคนครับ คือช่วงที่บอกว่าไม่ถึงสิบคนเนี่ยเพราะว่าถ้ามีช่วงหน้านา
ค่ะ
พนักงานที่นี่เราก็จะให้เขากลับไปทำนาเพราะนั่นคืออาชีพของเขา
อาชีพหลักของเขา
ใช่ถ้าเขาไม่ทำนาเนี่ยครับเขาไม่มีข้าวกิน เขาต้องซื้อข้าวกินก็จะปล่อยให้เขากลับไปทำนาเราก็จะมีคนที่หมุนเวียนเข้ามา แล้วก็ถ้ามีงานใหญ่ๆจริงเราก็จะใช้นักศึกษานะครับเป็น เป็นการจ้างรายวันเข้ามาช่วย
อืม
ตรงนี้เราจะมีฝ่ายที่จัดหาพนักงานเข้ามา อีกทีหนึ่งครับ
อืมค่ะ เอ่อสุดท้ายอะค่ะนิ่มอยากให้คุณปั๊มอะค่ะฝากสำหรับผู้ที่ กำลังชมอยู่นะคะที่เขาเอ่อมีรีสอร์ทแต่ว่ายังไม่มีวิธีระบบการดูแลการจัดการที่ดีอะค่ะ
ครับ
ควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน
เริ่มต้นผมต้องเรียนว่าคุณต้องรักในสิ่งที่คุณจะทำก่อนครับ
ค่ะ
เพราะงานรีสอร์ทเป็นงานบริการ
ค่ะ
คุณต้องเจอคนมากมายครับ ไม่ใช่แค่คุณคนเข้ามาเขาจะชอบคุณเสมอไปคุณต้องพร้อมที่จะโดนตำหนิ คุณต้องพร้อมที่จะปรับปรุงสิ่งที่คนเขาตำหนิคุณมา นี่คืองานบริการศึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาจากเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องของคุณครับ หรือศึกษาไปถึงกับข้างคู่แข่ง ว่าเขามีอะไรถ้าคุณไม่มีจุดเด่นจุดด้อยสำคัญมาก ครับ รวมไปถึงคุณสามารถไปศึกษาแม้กระทั่งว่า คุณจะบริหารโรงแรมอย่างไรให้ดี เดี๋ยวนี้มีหลักสูตรมากมายครับที่ให้คุณเข้าไปศึกษาในเวลา short term สามเดือนห้าเดือนหกเดือน ถ้าคุณอยากจะทำตรงนี้จริงๆ ควรจะศึกษาให้ลึกครับ ไม่งั้น ตอนนี้โรงแรมเปิดเยอะมาก
อืมค่ะ
แล้วปิดเยอะมากครับ
อืม
ถ้าคุณไม่พร้อมผมว่า นี่เป็นอาชีพที่ยากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ คุณต้องพร้อมจริงๆครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ต้องเรียนว่าถ้าคุณคิดจะเปิดโรงแรม ร้านอาหาร เป็นสิ่งสำคัญของโรงแรม รายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาจากร้านอาหาร
อืม
ถ้าเขาเข้ามาพักที่คุณแล้วคุณไม่มีอาหารที่ ที่สามารถตอบโจทย์คนที่เข้ามาเข้าพักได้ ลูกค้าก็ไม่กลับมาครับ เชื่อผมได้
ก็คือในส่วนของอาหารนี่เป็นปัจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับ คือผมเชื่อว่าคนที่เขาเข้ามาพักที่นี่
ค่ะ
เขาไม่อยากออกไปไหนแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาเช็คอินเที่ยงหรือบ่ายโมง มื้อเย็นเขาต้องฝากท้องที่เราแน่นอน ไม่มีใครหรอกฮะที่เข้ามานอนโรงแรมแล้วมื้อเย็นออกไปหาทางที่อื่น หรือโรงแรมที่ไม่มีมื้อเช้าเนี่ย ผมเชื่อว่า ผู้เข้าพักก็คงไม่อยากพัก เพราะถ้าคุณตื่นเช้ามาเราก็ต้องทานข้าวทานกาแฟอย่างน้อยนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ ผมว่าอาหารเนี่ยเป็นหลักสำคัญอีกเรื่องสำคัญนึงคือเรื่องความสะอาด โรงแรมถ้าไม่สะอาด ก็ไม่มีใครอยากพักครับ
อืมค่ะ
นี่คือสองปัจจัยหลัก
ค่ะสำหรับการ
ใช่
บริหารจัดการตรงนี้อืมค่ะ ก็สำหรับวันนี้อะค่ะนิ่มต้องขอบคุณคุณปั๊มมากเลยนะคะที่
ครับได้ครับ
พามาชมรีสอร์ทสวยๆแบบนี้แล้วก็ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ได้ ครับผมได้ยินดีครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณสวนนกรีสอร์ทนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักและที่ถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนิ่มและคุณปั๊มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะติดตามได้ใหม่กับรายการคมชัดลึกฝึกอาชีพรายการที่ทำให้คุณเป็นมืออาชีพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเบนและกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ Nation มอบรัก Random Act of Kindness กิจกรรมที่มอบความสุขสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านและประชาชนทั่วไป ได้กินฟรีช็อปฟรีกันแบบง่ายๆ ที่ Nation มอบให้จากใจค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาชิมไอศครีมอร่อยๆกันที่ p a f e r i o by Safri สาขาสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ และอีกสักครู่เราก็จะไปตามหาผู้โชคดี มื้อนี้ฟรีเนชั่นจ่ายให้กันค่ะ โต๊ะนี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่กับกิจกรรม Nation มอบรักค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนั่งคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอยค่ะ
คุณจอยวันนี้มาทานกับใครเอ่ย
ค่ะ เอ่อพี่ชายค่ะ
อืมค่ะ
คุณกบ
คุณกบนะคะ วันนี้มาทานที่สฟรีสาขาสีลมคอมเพล็กซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นชอบเมนูไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ่อจริงๆแล้วพี่ชอบเอ่ออะไรที่ light ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสฟรีเนี่ยจะตอบโจทย์ของพี่ได้ทั้งหมด
อืม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทานกันอิ่มหรือยังคะ
อ่ะอิ่มแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วหน้าตาสดใสชื่นมื่นเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเช็คบิลกันหรือยังคะ
อ่ายังเลยค่ะพี่ว่ากำลังจะไป
กำลัง อืม ถ้าอย่างนั้นค่ะ ขอบิลด้วยค่ะ บิลมา
ค่ะ
อ่ะขอบิลหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ พนักงานคนสวยค่ะ อ่ะพี่จอยรับมอบเลยค่ะ เปิดให้คุณผู้ชมดูนิดนึงว่าข้างในเขียนว่าอะไรค่ะ นี่ทันแทน มื้อนี้เนชั่นจ่ายให้ด้วยรักยินดีด้วยพี่กบตบมือหน่อย ค่ะถามต่ออีกนิดนึงรู้จักเนชั่นไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ รู้จักค่ะ
อ่า ชื่นชอบหรือว่าติดตามผลงานของเราในช่องทางไหนบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะการเมืองนิดๆของช่องช่องของเนชั่นเองที่จะติดตามซึ่งเนชั่นเองค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เร็วแล้วก็ถูกต้องค่ะ
อัปเดต แต่ว่าพี่จอยนะคะยังมีอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะในการโทรหาคนที่พี่จอยรักแล้วก็คิดถึงมากที่สุดตอนนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งสายหนึ่งเบอร์ เพื่อมาอะไรรู้ไหมคะ เพื่อมารับ voucher มาทานฟรีที่นี่อีกหนึ่งมื้อไปเลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะงั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ
ฮัลโหล พี่อุ๋ยเหรอคะพอดีวันนี้จะมาทานไอศครีมอะค่ะ แล้วก็เผอิญว่า เอ่อเผอิญว่ารายการเนชั่นเขามาถ่ายทำรายการแล้วก็ตอนเนี้ยเขาอยากจะให้เขาอยากจะมอบ voucher ให้ให้ให้คนที่ใจรักอีกหนึ่งคนจะก็เลยบอกให้พี่อุ๋ยมา อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อุ๋ยมาทานนะคะก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายทางเนชั่นมอบรักเนี่ยเขาเขาจัด voucher ไว้ให้พี่อุ๋ย ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อเนชั่นมอบรักนะคะที่วันนี้ทำให้เราสองคนเนี่ยได้ทานไอศครีมฟรี
ครับผมทาง p a f r i o by C ของเรานะครับผมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมนะครับผมกับโครงการดีๆกับ Nation ตรงนี้นะครับหวังว่า อ่าโอกาสหน้าถ้า Nation มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผม p a f r i o ของเราอาจจะมีโอกาส ได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านไอศครีมสุดอร่อย p a f e r i o by Safri นะคะ ผู้จัดการร้านค่ะ แล้วก็รวมไปถึงผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมสนุกกับกิจกรรม Nation มอบรักค่ะ และคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะโชคดีแบบนี้บ้าง อัปเดตข่าวสารกับกิจกรรมดีๆของเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย